ยายของเฮาก็มาพาลูกพาหลานมาทำบุญทำบุญด้วยใจครับ จะขอขอบคุณแท่นเจ้าภาพเด้อ เออมาแล้วโอ้ยขอบคุณนักดนตรี เออเอิญหาเอิญว่านกันก็มาโหลดน้องไส้ น้องไส้เตะ อ่าน้องไส้แงะน้องไส้เสือ ยากปันใดอ้ายเอิญก็มาหาอ้าย มาเอาบุญ นำกัน นั่นหมอแค้นลาด เมื่อคืนหมอมาเนาะ หมอแค้นลาดหมอแค้นสวนเมื่อคืนนี่พระกะล่ำอยู่เดินนี่ได้ รางวัลนำนายเพิ่นปุลซีสาหาพัน เออ ซุ่มเลนโตมอจากมาว่าบ่นั่นสั่นว่าโอ้ยเสียใจน้ำ นี่หมอแค้นสวนครับเนี่ยครับเอ้ยว่าเป็นสอสอ พูดนะ มาพี่บังโลโอ้ย อ่ะ
หมอนายสิรับเราตีใหญ่ สิรับเดี๋ยวนี้ตี
ลำตะดีห้อนหกทุ่ม
เอานายเพิ่นอยู่ใส่นายเพิ่นสั่งไป
เพิ่นมาเมื่อคืนนี่แล้วบอกมาเมื่อคืนนี่ บ่มาเด้ ได้เงินติดเพิ่งพลซีซ่าห้าพัน เออ
อ่านายครับนายลาสวนมาและเด้อเงินรางวัลเมื่อคืนทบเด้อทบ
ขอบคุณขอบคุณเอื้อยเด้อเจออนผู้เป็น เจ้าภาพใหญ่ นะครับ เข้ากันแล้วบ่เอาครับขอบคุณครับอ่ะกสิล่ำ ถ้า เปิดเวทีให้พี่ให้น้องเอาครับจากนี้พี่น้องผู้ อยู่ใน ประพิธีผู้เฮ็ดภาษา ผู้หอกระต้มหลวงวิญญาณของ พระอาจารย์เงินประภกโลหลวงวิญญาณของ อีพ่อจันดี อีแม่เซียน แม่สบายทิพย์นายสุนทรนายวันรบจงรับรู้ว่าญาติมิตรวงว่านทำบุญไปหาส่งพลาไปให้ครับ โอละนอ ง อิมังมหานังจุมภวลังโพสนังมุสลาสากังกีวลังสังฆาติง ตถากตังขีนังพุทธังพุทธวังสังขินุตตมังสัพพธัมมานังนัตวาคุณภกุกุสันโธภโกนาคมโนภกัสสโปโกตโมภาสีอริยเมตไตโยคุณพระรัตนไตรแก้วทั้งสามประการคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์คุณศีลคุณท่านหลวงวิญญาณของพระอาจารย์เงินพระพักโล ดวงวิญญาณของพ่อจันดีแม่เซียนแม่สบายทิพย์นายสุนทรนายมันหลบจงมาปกมาบังจงมากังมาซอย ในวัน นี้ โอ ละนอ นุ่นนวล เอ่ย สาธุเดออาภิวันทานอมจอมไต่ลิงลำกอนสีลำหมื่นนีหอนอมมาสการไว้ทุกท่านผู้พูนพันสุกโตภากุกุสันโธภโกนาคมานุสีอรหันทานพระสีอ่านอรหันดุงหาวันหาโนนเก่าบาลมีพระเจ้าทางหาสุยนุนตัดสิ่งบุญนิโลคะโทสะและโมหะข้างมวลกิเลสกรรมหนีพ้นตนตัวขาผู้ที่มีตัณหาว่าทันพ้นจากบ่วงเด้อคุณเอ่ยขอบวงสรวงอธิษฐานนมเกาเหมาเขาซอยเหลือซอยเอื้อเฟื้อในบทบาทศิลปินตลสินวันทาดิวัดบงสงโกคนโหฮีห้องหอมหวนสูนซืนองค์พุทธบารมีซอยฝืนสู่คืนสู่ยามวันทุกกรรมผู้มีเดชทรงดิทรงสถิตแดนสวงสีองค์ทรงเยี่ยมให้มาเทียมตัวข้าปัญญาดีสีขาดอำนาจพระเจ้ามาเขาซอยแห่งเห็นหูแกงในบทบาททางมนต์ภาคที่สวนนาลายไฟอวตารพุนมาหนุนยำก่อนสองแขนเพนอ่อนเด้อคุณเลยยำมายกยังก้อนนครลินบ่อบานอาปากตานให้เสียงทรงดังไก่ไผ่ได้ยินเสียงผมสาลือถือย่องถือย่องทำนองลงให้ถึงใจสู้ไฟตาใหญ่เล็กทวมาห่มหักหอมดีเหียบหอมเบามนเสียงเสพประทับจะนาคนฟังอนุงเสาไม่ลุ่นพุทธคุณค่อยคุมปัญญาภูมิสอดส่องธรรมคุณใส่ปองสมองขาเลือนไหลสังฆคุณให้ผู้ขากิจใดสมดังใจนึกวันที่พึกฝนมาริยาขาหลงเลือนเสียงยำลงยำลำยำโอคนโหยกยองถึงมองวันดีพุ่มเจ้าที่นี่ทองชิ้นงานลำอุปตมาคอยดูบามุนาคนมาลุมให้เพื่อลุมใจลุมนำขุมสู่ยางเด้อนั่งในทางโคลำอยู่หันให้เขายันหัวยนำหาเขาลำนี่เขียวคู่ผิดหลักก็ให้ตักเขาเลยอ่อนเนยอมไปให้เสียงเวเสียงแคนมีแคนไปทั่วให้เพื่อหลงเมามัวให้เพื่อนยืนซื่อบื้อปัญญาถือยังคืน จังว่าฟังเดือไทยนี่คุณพอศรัทธาผมจะคลานานับในโลกคนบนใต้คนผู้เอาใจสั่งทำบุญสั่งก่อคุณพ่อพี่น้องทางไอ้กุศลคนฟังนี่กุศลผลสั่งการกระทำตกแต่งแปลงอ้อผินสั้นสั้นเลียนไว้ที่แถว นี่แต่ขันหมากเกลกระตะปอกปูนท้องของมงคลผ่าใบเพียมไม่ตึงไม่ถึงไฟเพไรสัตว์เสือเจ้านุ่นเสื่อมผาเงินสัมพันธ์กันนอกจากนั้นมีขันถัดอูไตรเครื่องผ่าไก่บริขันถัดโถเจ้าล้มเปียเถวทันใบโอไตโทถัดหอประสัตตั้งไว้ทำขึ้นเบิงดีที่จำนวนพวกเจ้าได้ป่าหลบลบมือภาคกระถือในทำทำฮอนตอนนี้ตอนนี้ผมยินดีเหลือล้นการกุศลคุณพ่อเด้อลุงไอ้พ่อพ่อมาฮอดเร็วหาเขาส่งมาศรัทธาเตรียมหาต้นสถานนอนเขาที่ทำเขาที่เรียบร้อยเก่งตุ่มบนป่าสมกับว่าไปจ้างให้มาซอยกองบุญพ่อเจ้าคุณทางไหลแม่เจ้าคุณทางไหลมานางใหญ่อย่างล้อมจอมหัวคอยได้มาตามว่าตามศรัทธาว่าไหววังไหวข้าลำลาสาวนางนันทนาแก้วเสด็จดี ตอนคำมาถึงดีเลิศลำเศร้าเนมาถึงเสียงกว้างถึงลำวงนี่ทรงไก่เสียงกองเสียงกองอันที่ห้องมาโหลีดีเป่าเด้อนังไอ้บอสนะสิเขานี่มาลอมแห่เห็นลาเศร้านางดูกอกใดก่อนเน้นเต็มอังออกกันอัศจนะคนมาสาราละมาบันนี่เอาให้ดีเด้อท่านอาจารย์หมอลำใหญ่ ลำใหญ่ดอกเดนางเอ้ยเอามาคุยกับเบิ้งสีส่งด้วยล่ะ สีแสบสีแสบวะ เบิ่งหนักคนจะเน่นผ่อนหลอกมารออยู่ฟังลำมาละมาคำก่อนตอนจะประพันไว้ก่อนได้ดีมีเหลวแววไว้ใส่ซองให้คนได้ย่องถึงหม่องบอนดีวาดหมอนั่นเลวกะวาดหมอนี่สิดีพ่อหมอใหม่ถึกกับใจอันนี้นะเป็นคนฟังเนบอดีตอนนั้นพากันเจกกระแสลำเจกใจอธิบายจุดเจเป๋ปีนเปลี่ยนแปลง โอ้ยคำเอ้ยไอ้นี่ขอโทษไว้ย้ำมาพี่พงเจอพี่มาเห็นเธอตั้งกระใจเหลือล้นพี่เห็นคนนั้นไรอันนั้นเหลือทีต้นลำพี่ยังพอจิตที่ต้องนี่ตาไอ้ท่อใหญ่เมื่อนี้เด้อได้มาเห็นไกลไกลกับแก่นจันแดงเห็นเพลงคนสวยสง่างามงามเยี่ยมสดใสเหลี่ยมนิเทียมจันลูบกันนางเอ้ยนางลูบประพันกองเกียมข่าวเรียกจะเมียนคือมืดเออตื้อนี่ตาผีพงลายเฮคนมันไหลมีกายกี่กองหลั่นยังว่าปั่นนางน้องนี่ทองคำลำคาบุญซาตาโอพี่พงในพอดีมาพอผู้สวยนิ้วเรียบสวยโอนางไวยเต็มที่นิ้วเรียบสวยโอนางไวยเต็มที่คือสิมีมนต์ดำสนีนำนนดิมเติมสติมทางพี่บุญพิมพ์ พิมพ์ พิมพ์หินน้องตะเมนหัวอกพี่เต็นนี่ต่ำเขาต้อยมองมาเห็นน้องเกินของกระตาไหลงามเดียวน้อง โอ้ยมางามหาขวมันแต่ว่า งามเดนองงามเดนองงามคือไล่คือหลวงอยู่กระทรวงแนวนั้น แนวนั้นงามเดนองนี่ปานทองเต็มเทงพิศพแดงลูกคืนยืนจ้องพ่อมองเนียดเนียดเนียนักยางแงงหิงยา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 ง
โอ้ยกะยางพูด
เอาไปมายางเนาะ เนียดเนียดเนียปะนังยางแงงหิงยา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 งคักยางแน่ เนียดเนียบปะนังยางแงงหิงพ่อเลี้ยวเห็นสวิงวินสีลม สีลมเลี้ยวเห็นผมให้พาเทวดาสวรรค์ลอผุดเทละนอมาผุดเทลานี่งามให้ลืมคนคนเอ้ยคนเป็นตะคนดีเนาะคนเอ้ยคนเป็นตะคนดีเนาะ เป็นตะคนดีดิคุณพี่นวลนาง คนเอ้ยคนเป็นตะคนจำมัดคือสิแทงลงมาประวังเจียงขึ้นนันดันทั้งใจสองคนในบ่อนขันพี่พงในพ่อโดยดามดังหมาย เอาละครับเมื่อดีวันที่เจ็ด พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเมื่อสันวันดี บ้านเลขที่หนึ่งหาหา บ้านน้ำสวยไต เอ่ยใหญ่ใจดี บอกง่ายๆว่าคุณพี่บังอ่อนบุตรเหมความด้วย คุณพี่มานบลอท่องกุนทำบุญไปหาทรงพลาไปให้ผู้ไว้ชน ทำบุญไปให้ท่านพระอาจารย์เงินประภากโร ซึ่งอดีตท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดสุวรรณสรวรรณบ้านน้ำสวยของเฮา พร้อมด้วยอีพอจารย์ดีผู้เป็นบุปการีผู้เลี้ยงมาพระใหญ่เอ่ยของเฮา อีเมเซียน อีแม่สบายทิพย์ นายสุนทรนายวันรบลอท่องกุล ผู้ไว้ชนไปเร็วผู้ไว้ชนหลดหลวงญาติพี่น้องทำปวงมาทำบุญมือนี้มีหมอลำสมพงษ์มาพรพร้อมด้วยหมอลำนันทนาแก้วเสด็จพร้อมด้วยคุณพี่ นวลนางตูแตกยังมีอีกหมอลำทองพูล หนวดเล็ก มาลำฉลองศรัทธามือนี้พร้อมด้วยญาติมิตรบ้องบ้านพี่น้องบ้านน้ำสวยของเฮาให้อยู่ดีมีแห้งทำบุญมือนี้ให้ได้บุญโดยดำนี่ดังหมาย ทุกทุกท่านผู้มารวมสโมสรฟังหมอลำสมข้อสมพงษ์มาพร กับหมอลำนันทนาลำบุญแจกเขาหาทรงพลาไปให้พระอาจารย์เงินของเฮาผู้เสียชีวิตไปไปบ่กลับรับบ่ปืนตื่นบ่มีหนีบ่พ้นคมบ่บิดคือความไตนี่มันแขนข้อตุกบาดยางพี่น้อง ตื่นเมื่อเช้าเห็นหน้าจังว่ายัง บุญแจกเข่า คือแจกใจอาหารแจกทำบุญทำท่านนี่แจกใหญ่สายเสื้อแจกถึงเทื่อถึงเงาวงบ้านผู้จากพาเข้าไปปรโลกเบื้องนานี่ศูนย์สิ้นนี่บ่มาในตำนานเพิ่นเก่าว่าผู้แจกก่อนหัวที่มีเศรษฐีเมืองพาราณสีกระทั่งปังหลังคุณลูกของท่านไตไปลดลวงเศรษฐีคิดเปลี่ยนห่วงจัดอาหารข้าวน้ำเตรียมพร้อมนี่ใส่พาน ให้ท่าสีไปทรงประสาทจัดแจงเป็นประจำเมื่อหนึ่งนั้นฝนตกห้ำนั่งท่าสีนี่พอไปถึงซ้ำฝนตกห้ำนั่งมาพอพระสงฆ์บิณฑบาตนั่งเอาถาดยกยืนให้พระสงฆ์เจ้าเดี๋ยวเราฉันเสร็จเรียบร้อยสวดกล่าวคาถาอนุโมทนาส่วนบุญไปให้ตื่นเมื่อเศร้าเศรษฐีฝันเห็นลูกเอิ้นใส่คำเอ๋ยตั้งแต่ลูกตายจากไปเพิ่งได้กินข้าวน้ำขึ้นนี่นี่เถื่อเดียว ตื่นเมื่อเช้าไปถามไทยดอกทาสีหูวิธีทำอาหารแจกทานประสงค์เจ้าว่าเม่นเฮาเหนียวเขานี่ไปว่างกลางป่าพอลุงเอ้ยเฮ็ดจังสันแจกให้นกแจกให้ปลาผลพลาทรงใดได้ขึ้นให้นี่แกเฮาขั้นสิแจกให้ลูกเต้าพ่อแม่เนี่ยสมมักสมผลต้องนิมนต์พระสงฆ์สมณเณรจังเห็นดีแท้เจ้าภาพธรรมนีมองรู้เป็นตะเบิงถึกแนวทางของพระพุทธเจ้าเฮาได้เทศนาว่าอัฏฐาสิเมอากาสิเมยาติมิตาสขาจะเมเปตนังทักขินังทัชชาบุเพกตะมนุสลังท่านเลยญาติอันเอมให้วังฝากกองบุญไว้กับนางธรณีเมื่อไต่พนาผลพลากุศลนั้นสินำสู่อยู่ทรงคงสิลุลาบใด โอ้ยโดยดาม แม่นหลังไม้ ดอกคุณยาย โอ้ยนอโอ้ยนอ โอ้ย นา ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิฐานโหนติปานินั่งบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้และโลกหน้าโอกาสสิมาให้คุณนันทนาพร้อมด้วยคุณพี่ นวลนางตู้แตกโอ้ยเอ้ยข่อยลำมวนขนาดเมื่อคืนวันซ่อนหลาย นอนหลับฝันดีบ่ครับ มันสิมีแปดเด้ เลขงวดสิมา <laughs> อ่ะอ่ะฟัง ยาวหาอานวยสวยคิงเดินหามังลงอ้อ เออ อันนี้ก็แต่งตัวมาแต่เศร้าคนนี้เลย
ดีไปยังข่อยบ่มาแต ตีสี่
ดวงสีส่งไอ้รุ่นละ <laughs> เวียนไหน
ได้เกิดย้อนเสือ ส่งละเนาะเมื่อนี้เนาะ สีแหม่สีแหม่
ยุติกาไว้นี่หาบอนทางลงผมสมพงษ์ศิริราลัดดวนปะบะพินสาพาดงนังลาเดินดงดันป่าพาดันเลวนั่นนาผู้สาวขี่มาเดินไผ่ดันดงมาตนหนึ่งเสือปะคงจากเกลียวเหี่ยวพอนขนอ่อนสปิงดัดสนหืนในใส่ดีมาตนนี่สาวขี่ตามหลังมาตนนี่สาวขี่ตามหลังสมพงษ์ลำขี่นั่นดื่มดื่มดื่มบักแซงแซมไปแล้วจุดตะวันหันกามาผูกลูกดงโบมีเล็กมาทีมทางกุลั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 งพัสดุลศิลปะละโมละโมละมากลางห้องเรานี่ยัดใส่ในนี่เป็นแรงมาจุดทางเดินทางสำคัญหมู่เฮาว่าไปมินน้อยสองสามลอยหญิงใส่น้อยใหญ่หญิงหนึ่งลอยใส่หนึ่งลอยทีมพร้อมหันกันเบาทอรันขึ้นชีอาศัยแอวมาแคนโยน นี่ละบักสมบ่เคยจาง มีแต่สมอย่างเดียว แม่นว่าปีซ่า บักละ และหอนี่เป็นทิพย์จะปะยองไก่เวินบนในพระพลขี่ฟ้าพลขี่ฟ้าลัดป่าจักรวาลหินมาพานเย็นลงหยุดพักสมัยแห้งมาเศร้าไม่แห้งกกป่าสนผู้สนห่มลมลงดองลงดองใบไม่เก่งกุยในว่าปุ๋งปลากุยปุ๋งปลากุยใหญ่มูสวยรวยสวยรวยเกลือเป็นเกลือไก่กะลาเลลาสลัดจะภาษาในขนมเนาเก่งเบิบสุกเออเออเต็มเดาดันดุงล้างมาโอ้ยขบผสมซาซาสัวเมียสุลาพี่เราพลาเพื่อยมเงี้ยวกินเล่นแล้วไปกินหมิ่นมาแล้วก็กับบักคงเอ้า ขอโทษนะลาเมาข้าง มาแม่คณะแท่งหยวกอะ แท่งหยวกได้แท่งดีดี แท่งแล้วเงินน่ะนะแท่งยังไงกับบ่เข่า มาแค้นจะเฮ็ดเสยต้องเด้า คนขี่ฟ้าลัดป่าจากบ้านหินมาพานพานเน้นลงหยุดพักสมัยแหงมาแหงกกป่าสมผู้สนผมลมลงดองลงดองใบไม่เก่ง กุยแต่ว่าปุ๋งป้ากุยยุงป้ากุยใหญ่มูสวยรวยสวยรวยคือเป็นคือไงกะลาเป็นสัตว์อัศจรรย์ในหันขนุนเนาเยี่ยมเบอร์สุกเออเตียนดาวดันดินดินนั่งหยาตามหมาปอดโอมกาทิ้งงงบางเฮาฟันห้องปีป๊อกขึ้นไปโคกทนโล ขึ้นไปโคกทนโล มาแม่ห้างสิงสั่งมาลาพะลาโลลาตั้งลาโมลาลาจะตาจะลาลาสลาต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 ีดาดาแดดอ่อนปะบอนสร้างสวยใหม่หาไงพักนิ่งไหลเฮานิ่งเลยเดินไปตามเนินลงปะบาก็เกี่ยวเกี่ยวเดตะวันเด็กลงคอยค่อยเดินนั่นยังเสียงบางห้องในสูงสูงสีคันอิงคันอิงอิงเต้าตั้งขึ้นหอกหงหังสุริโยนอสิงริมลงบางไม่มาไหลงงเหม็นมือไม่ใหญ่มูกับอกกับเสาลีที่อินถึงหอมชิ้นปลาไม่ลมปัดฟันฟัดกะดัดงานี่เป็นหางน้อยหางกินกะลมนมนุ่นโหพานังยังบ่เศร้าไม่แห้งนี่ดอกปีพักวางไหนเดี๋ยวเมาสะน้อยนี่ เศร้าใจห่มให้ในสถานทินนั้นมันบ่มีมุมไม่เป็นปาดาทึบไปพอมันละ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 บางหาส้มดังอุตกังนำสวยงามที่เก่าขุงบูหลวงนี่กะบอนเศร้างามล้วนเบิ่งดี โอ้ยนางน้องสาว นางเจ้าต่างลางขิงบางนี่เป็นรูปเคียมคุณพี่ไม่สมหัวอกระทมราวร้อนไปทางไหน อาวรณ์คิดถึงหล่อนไม่วายมากอดคอกันตาย กอดคอกันตาย มันสมทุกข์สมยาก กอดคอกันตายเป็นยศทิ้งชูชื่นได้กอดน้องค่ำคืนเห็นหญิงอื่นไม่ตื่นตามองเห็นหญิงอื่นไม่ตื่นตามอง พี่รักน้องจริงพี่รักน้องจริงไม่มีสิ่งที่จะเปรียบเหมือนความรักของพี่ไม่เลือนพี่จะขอเตือนให้รู้ใจจากกันไปบ่ไรลืมกันจากกันไปบ่ไรลืมกัน เจ้า บ่ไรบ่ไรลืมเจ้าบ่ไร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 ลืมเจ้าบ่ไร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 ลืมเจ้าสองพันปีพี่กะสิอยู่ เฮ้ย หกพันปีพี่กะสิอยู่คันได้เป็นสารนอกูน้องกูน้องก็กูน้องกูน้องตายถิ่มกะสมันขันนางนิ่งนิ่งนุ่งนางนานิ่งนิ่งนุ่งนางนาไตข้าหูตามสร้างตายย้อนนางให้ตายไม่ตายไม่ตายไม่ให้ตายไม่ เออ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  นั่นละนานุ่นนุ่นน้องนาเนี่ยมาผมดัดจอนเป็นล้อนขึ้นเจาะ เจาะ เจาะผมดัดจอนมาเป็นล้อนขึ้นเจาะเอากันเนาะภาษาเฮาว่านกกระบาตีเหล็กปักปักนกกระทามันกันดักต่อคอเสียบพอบอคอลงกำทันละนานางนาผู้นานวลในเอ้ยผู้เลยไปนาผู้จ้าไปวัดใหม่เลยไปนาผู้จ้าไปวัดใหม่สัตว์ให้พี่น้องฟังเร็วมวนหู สีหน้านวล มวนไว้ทั้งลุมทอนนั่นนา หมอรำครูต่อเบอาจสิได้แสดงประมาณสิบเอ็ดนาฬิกา เออพี่น้องหมอลำ ท่านอาจารย์ทองพูนนวลเล็ก ท่านอาจารย์นวลนั่งตู้แตก จังหน่อยนักฟังลำสั้นเอกที่ออกมาครับ นักฟังลำสั้นเอก ยังครับ ปาเตอร์มาผูกเล็กไทยปั่นสอสอเนี่ยครับปาเตอร์ปาเตอร์ปาเตอร์ มาจากไหนเนี่ย
มีหมอลำมาก็ต้องมีหมอสอย
ครับครับผมครับผม
มันเป็นของคู่กันครับ
เอาสายฟังเลยครับ โอ้ยหาขวบไม่ไม่เนี่ยเปียกปัด
เปียกกระเสียดเอาตัวผู้สิร้องสิล่ำก็ได้เพราะมันไม่ไข่เด้ อืมข่อยก็มารับจ้างเพิ่นคือกัน เออผู้ไทยทำต่อแตงโมเด้อ เออรีโพมีพ่อสองขวดว่าไอ้หันสิลงไปกินกันเออบ่มีก็ใส่เด็กน้อยไปซื้อมันบ่เป็นหยัง เพิ่นว่าสมัยนี้สมัยพัฒนา หัวหน้าหัวจักว่าสมัยพัฒนา เพิ่นฉีดฮอดยาหมาถ้าบ่ฉีดมันเป็นขา ฉีดแล้วบัดเสียเงินยี่สิบห้าบาทเอาเหรียญไปห้อยคอซะนี่
สมอสมอจะเสีย
อุ้ยสมอสมอละไปฉีดอ่ะ บ้ามาเฮ็ดคักแต่น้อจะซ่อมมึงเด้อปีหน้า
เออ
รัฐบาลเพิ่นสิเอาหมอยำไฟฟ้าไปไว้ในห้องนอนเฮา ตาสะอื้นสะอ่อนตัวย่ามเฮาลุกขึ้นสีเห็น เสียมสีที่จีดีลวดจ้ำก้นขึ้นสีกันบัด ตื่นมื้อเช้าเพิ่นสิให้พ่อใหญ่บ้านพ่อใหญ่กำนันไปเก็บเงินค่าสีนี่ก็สอย จักหน่อยสอยอีก
เที่ยละจักบาท
เทียละหยอดปุก เคยหยอดท่าใดหัวหน้า
บ่เคยจักเที่ย
ก็บอกหยอดจากเทียนเนี่ยเทียละลอยขึ้นมาหาสิบ
โอ้แต่งตัวนี่เนาะ ว่ามันผออ ผออบนผู้อำนวยการที่ผู้อนอัว
หมอลำดัง ลิเกเพียบ เปิดช่องออนซอนทีวีหมายเลขหนึ่งหนึ่งสอง หมอลำดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง